อยากจะปีนขึ้นโซฟาขึ้นมาไขขนมแม่แบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้วใช่ป่ะใช่ป่ะน้องเดินลงมาตรงนี้ อ่ะน้องเดินอ้อมมาลงมาหาแม่แล้วหยิบถุงขนมมาแม่ให้ไป เอาถุงขนมมาอยู่ไหนไหนขนมอยู่ไหนอ่ะหยิบออกมาแล้วมาหาแม่ใกล้ๆโต๊ะ อ่ะหยิบมาถุงนึงยี่ห้อไหนก็ได้พี่เจียวหรือพี่แนทก็ได้เอามา อ่ะ ได้ไหมคะจะได้สักถุงไหม อดแดกไหม อ่ะตายแล้วไม่ได้กินแล้วไม่ได้กินแล้วเอามาทางนี้เดินมาเดินมา โอ้ยอ่ะอ่ะนั่งคอยนั่งนั่งแป๊บหนึ่ง เออแป๊บหนึ่งหนูลงมายืนตรงนี้เอออ่ะลงมาดีๆยืนดีๆยืนดีๆยืนดีๆอย่าแม่หันหาเออแป๊บหนึ่ง นั่งดีๆนั่งดีๆอ่ะ เอออ่ะแม่ให้สองชิ้นแล้วหนูไปนอนนะนอนแบบให้สบายใจนะไม่ต้องนอนถอนหายใจอยู่เป็นสิบสิบรอบเข้าใจไหมคะอ่ะไปแม่ขอทำงานก่อนรู้ป่ะ รู้ป่ะอ่ะไปนอนค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะ พร้อมไปกินข้าวแล้ว ใช่เหรอใช่เหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอใช่เหรอตุ๊กตาไปเลย พร้อมแล้วพร้อมมาหิวข้าวแล้วเพราะว่าห้าโมงเป๊ะไปห้าโมงเป๊ะไปไปไปเดี๋ยวแม่ปิดแอร์ก่อน มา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  ไป ไปเลยมีใครอยู่ไหมข้างล่างอ่ะ ดูสิ อ้าวไปค่ะ โอ้ยนอนรอป้าใช่ไหมใช่ไหม ขึ้นมาจากกินข้าวรอป้า กินข้าวเสร็จแล้วป้าขึ้นมาส่งเช็ดตัวเรียบร้อย แปรงขนเรียบร้อยทะเลาะกับแม่เรียบร้อยแม่ไม่ให้กินขนมเรียบร้อยได้เวลาสามทุ่มลงไปฉี่เรียบร้อยทีนี้ก็ รอรอป้าขึ้นมาใช่ไหม เอารอป้าไปค่ะ เฮ้ย อ่ะ อ่ะ ไหนอะอันนี้มันปิดน่ะอยากเห็นหน้า อยากเห็นหน้า ฮะ ได้ขนมไปแล้วนะคะได้ขนมไปแล้วเมื่อกี้คือข่มขืนแม่ สะบัดหน้าหนีอีตูดหมึก ได้ไปแล้วแล้วก็ไม่ต้องให้กับป๊าแล้วคืนนี้จบ โอเค <laughs> หลายกาด คืนนี้ bye bye นะคะไม่มีแจกขนมโชว์แล้วนะ นอนรอป๊าไปเลยเฝ้าป๊าเข้าส้วม ดูทำหน้าทำตา bye bye นะคะทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ